บทที่ หนึ่งพันเก้า ร่างของสวีชิงที่มีแสงแห่งรุ่งอรุณก็ค่อยๆปรากฏลงมา วิธีการทั้งหมดของเขาระเบิดขึ้นในขณะนี้ และเขาไม่ลังเลที่จะใช้เมล็ดพันธุ์ยันอสูรเพื่อเปิดใช้งานวังสวรรค์จักรพรรดิผีในร่างกายของเขา บนท้องฟ้าของภูเขาเฉาเซี่ยมีภูเขาจักรพรรดิผีที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง พร้อมแรงกดดันที่ไม่มีที่สิ้นสุดปรากฏขึ้น มันไม่ได้จมแต่กลับกลายเป็นสิ่งคุกคาม การมีอยู่ของมันสามารถก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ในใจของศัตรูทั้งหมดที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด และพวกมันก็ไม่กล้าที่จะกระทำการอย่างหุนหันพลันแล่น ถึงแม้จะไม่ได้ลงมา แต่แรงกดดันอันมหาศาลที่เกิดจากการปรากฏตัวของภูเขาจักรพรรดิผีก็ยังได้ทำลายผู้ฝึกฝนต่างเผ่าด้านล่างไปหลายคน และสิ่งเหล่านี้ยังไม่แปลกพอ สิ่งที่แปลกประหลาดอย่างแท้จริงก็คือเมื่อสวีชิงปล่อยออร่าแดน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของเขา ผู้ฝึกฝนที่รุกรานทั้งหมดในภูเขาเฉาเซี่ยทั้งหมดก็เผชิญกับความโชคร้ายทันที ในสนามรบการสำแดงความโชคร้ายนั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง บ่อยครั้งพลังเวทที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเนื่องจากอุบัติเหตุต่างๆและอันตรายที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆเช่นกัน บางคนต้องพิการเพราะเพื่อนของพวกเขา คนอื่นๆล้มลงโดยบังเอิญขณะถอยหนีและถูกวางยาพิษจนตายก่อนที่จะสามารถยืนขึ้นได้ ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังร่ายพลังเวทอยู่ครึ่งทางแต่กลับถูกโจมตีกลับ ฉากนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงส่งผลให้ผู้ฝึกฝนที่รุกรานจากเผ่าต่างๆบนภูเขาเฉาเซี่ยเปลี่ยนสีหน้าของพวกเขาอย่างรุนแรง นักโทษบางคนที่อยู่ภายในภูเขาต่างรู้สึกว่าสวีชิงดูคุ้นเคยหลังจากที่เห็นเขาและจำเขาได้อย่างรวดเร็วและร้องตะโกนด้วยความประหลาดใจ มันเป็นผู้คุมผู้คุมของเขตดีปีศาจสวี ในเวลาเดียวกันท่ามกลางผู้ฝึกฝนมีวิญญาณแรกเริ่มสองคนบนอากาศอมนุษย์ที่มีแขนสี่ข้างก็สั่นสะท้านโดยสัญชาตญาณและจ้องมองไปที่สวีชิง เขาคือสวีชิง ผู้คุมจากแผนกอาชญากรรมเขตซี อมนุษย์คนนี้เป็นหนึ่งในนักโทษในเขตซีและเป็นนักฝึกฝนจากเขตตะวันออกที่สามที่สวีชิงรับผิดชอบดูแล ผู้คุมตัวเล็กๆจะทำอะไรได้ล่ะถึงแม้ว่าเขาจะมีความสามารถอยู่บ้างเขาก็ไม่สามารถสร้างคลื่นลูกใหญ่ได้ตอนนี้ภาคตะวันตกเฉียงเหนือกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตปรมาจารย์ดาบไม่มีเวลาที่จะกลับมาและคงอีกนานดังนั้นเจ้าและฉันจะร่วมมือกันเพื่อฆ่าเขา ชายคนนี้มีความลับมากมายทั้งหมดนั้นเป็นของเรา หญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆเขาจ้องมองที่สวีชิงสองสามครั้งด้วยสีหน้าอยากฆ่าและวิ่งตรงไปหาสวีชิง อมนุษย์สี่แขนกัดฟันด้วยสีหน้าเหมือนจะฆ่าฟัน จากนั้นก็รีบวิ่งออกไปทันใดนั้น เกราะอันดุร้ายก็ปรากฏขึ้นนอกร่างกายของเขาในกลางอากาศเกราะนี้ถูกแปลงมาจากพลังชีวิตของเขา และมันแข็งแกร่งมาก มองดูแต่ไกลมีลักษณะเหมือนกระดองเต่า ทันใดนั้นเสียงคำรามอันดังก็ดังขึ้นอีกครั้ง และวิญญาณแรกเริ่มทั้งสองคนก็เข้ามาอย่างรวดเร็วเพื่อปิดกั้นสวีชิง สวีชิงหรี่ตาลง เขารู้สึกถึงมันแล้วเมื่อเขามาที่นี่ ดูเหมือนว่าจะมีวิญญาณแรกเริ่มเพียงสามคนที่นี่ และระดับการฝึกฝนขั้นสูงสุดก็อยู่ที่ชั้นกลางเท่านั้น อย่างไรก็ตามวิกฤตใหญ่ที่สุดไม่ได้เกิดจากพวกเขา แต่มันมาจากท้องฟ้า มีกระแสพลังงานอยู่ที่นั่นซึ่งล็อกสนามรบ ทำให้สวีชิงรู้สึกกดดันเล็กน้อย ไม่ทราบว่าเป็นผู้ฝึกฝนหรือว่าการจัดรูปแบบค่ายกลอื่น ดวงตาของสวีชิงเต็มไปด้วยความเย็นชาเขายกเท้าขวาขึ้นและเหยียบพื้น ทันใดนั้นม่านสีดำที่เกิดจากเงาใต้เท้าของเขาก็ยกขึ้นและกลายเป็นโลงศพเพื่อปกปิดเขาไว้ ในช่วงเวลาถัดไปร่างของสวีชิงก็รวมเข้ากับความมืด ความแข็งแกร่งของร่างกายระเบิดขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในขณะนี้ ร่างกายของเขาถูกเปลี่ยนแปลงโดยนิ้วเทพและแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าบัดนี้เมื่อรวมกับทักษะลับของเงาพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เขาแสดงออกมาได้ทะลุระดับสูงสุดของแดนแกนทองคำชั้นยอดไปแล้ว ในขณะนี้สายตาของเขาฉายแววและเข้าหาผู้ต้องขังวิญญาณแรกเริ่มที่มีสี่แขนโดยตรงไม่ว่านักโทษจะโจมตีเขาด้วยพลังเวทอย่างไรก็ตามสวีชิงก็เพิกเฉยและเข้าหาเขาด้วยความเร็วที่เร็วกว่านักโทษคนนั้นเขากำหมัดขวาและโจมตีอีกทันที ด้วยหมัดเดียวกระดองเต่าที่มีสี่แขนที่แปลงร่างมาจากรูปแบบชีวิตดั้งเดิมของมันไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไปและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยเสียงดังปังอมนุษย์สี่แขนกระโจนออกไปด้วยท่าทางหวาดกลัวและร่างของเขาก็ถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว สวีชิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยตามความเข้าใจของเขาหมัดนี้ของเขาควรจะสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ อมนุษย์ส่วนใหญ่มีพรสวรรค์แต่กำเนิด กระดองของนักโทษคนนี้ค่อนข้างแข็ง อมนุษย์สี่แขนที่กำลังล่าถอยอยู่กลางอากาศรู้สึกได้ถึงคลื่นยักษ์ในหัวใจของเขาในขณะนี้อวัยวะภายในของเขาถูกฉีกขาดและแสดงอาการทรุดลงเขาหวาดกลัวมากถึงที่สุดเขาตระหนักดีว่าเกราะชีวิตของเขาแข็งแกร่งมากแต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจากหมัดเดียวของคู่ต่อสู้เกราะของเขาจะไม่สามารถทนต่อการพังทลายได้ แก ก่อนที่เขาจะพูดจบสวีชิงก็ก้าวไปข้างหน้าและกำลังจะปล่อยหมัดที่สองออกไปทว่าจู่ๆก็มีหญิงวัยกลางคนที่มีใบหน้าน่ารักอยู่ข้างๆรีบขวางทางเขาและทำกลลวงมายากลทันทีเพื่อสร้างร่มขนาดใหญ่ที่ปกคลุมสวีชิงไว้ ใบหน้าอันมีเสน่ห์นับไม่ถ้วนปรากฏบนร่ม แผ่รังสีเจตนาอันเย้ายวนต่อสวีชิง เมื่อเขาเข้าไปใกล้ใบหน้าอันน่ารักเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดและกลืนกินเขาเข้าไปทันที บทที่ หนึ่งพันสิบ สวีชิงมีสีหน้าว่างเปล่าและแสงแห่งรุ่งอรุณบนร่างกายของเขาก็เปล่งประกายออกมาเหมือนนกยูงที่กำลังแผ่หาง จู่ๆร่มของหญิงวัยกลางคนก็ล้มลงทันที ใบหน้าที่ดุร้ายเหล่านั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่าเวทนาและล้มลงทีละคน หญิงวัยกลางคนต้องก้าวถอยกลับไป แสงสว่างแห่งรุ่งอรุณเป็นแสงอันล้ำค่าที่สามารถต้านทานพลังของเทพเจ้าได้ สำหรับความมหัศจรรย์สามารถเช็ดออกได้ด้วยแปรงเพียงอันเดียว นี่ก็คือความน่ากลัวของแสงนี้เช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและฉับพลัน เมื่อการแสดงออกของหญิงวัยกลางคนเปลี่ยนไป ร่างของสวีชิงก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วมุ่งตรงไปที่อมนุษย์สี่แขนที่กำลังล่าถอย อมนุษย์สี่แขนเคลื่อนไหวถอยหนีไปทันที โดยพยายามสร้างระยะห่าง แต่ข้อจำกัดที่นี่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ภูเขาเฉาเซี่ยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงศัตรูและเราด้วยเป็นไปไม่ได้ที่จะ teleport ไปไกลเกินไป และความเร็วของสวีชิงก็น่าทึ่งพอๆกันเมื่อมองจากระยะใกล้เขาตามทันในทันที และยิงหมัดที่สอง ตูม ในช่วงนาทีวิกฤตนั้น อมนุษย์สี่แขนก็ดูบ้าคลั่งเช่นกัน เขาหยุดถอยและหันกลับมากำแขนทั้งสี่เข้าด้วยกันเป็นกำปั้นยักษ์และต่อต้านด้วยพลังทั้งหมดที่มี ความสามารถของเผ่าของเขานั้นส่วนใหญ่มาจากความแข็งแกร่งทางกายภาพ ดังนั้นอาวุธสังหารที่ทรงพลังที่สุดสำหรับเขาจึงไม่ใช่พลังเวท แต่เป็นร่างกายของเขาเอง ในขณะที่คำรามอยู่ในขณะนี้เขาพยายามเต็มที่และยังมีวิญญาณแรกเริ่มสองตัวที่ก่อตัวอยู่ด้านหลังเพื่อรองรับเขาด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของทั้งสอง แต่ร่างกายของเขายังแตกต่างจากของสวีชิงมาก เมื่อพวกเขาสัมผัสกันหมัดของอมนุษย์สี่แขนก็ทนไม่ได้ เนื้อและเลือดของมันก็แตกกระจาย กระดูกของมันก็แตกสลาย และมันก็ถูกบดขยี้ด้วยพลังของสวีชิงแขนทั้งสี่ล้มลงและกลิ้งทับร่าง จนร่างของอมนุษย์สี่แขนทั้งหมดถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและระเบิดออกมา แม้แต่วิญญาณเกิดใหม่ก็ได้รับผลกระทบและถูกฆ่าตายและแตกหักโดยตรง เหลือเพียงทารกเต๋าผู้โดดเดี่ยวที่วิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับความกลัวและเสียงกรีดร้องที่ไม่มีที่สิ้นสุด สวีชิงกำลังจะไล่ตามหญิงวัยกลางคนที่ถูกแสงแห่งรุ่งอรุณของเขาปัดปลิวไป ในขณะนี้เธอได้กัดฟันและบีบมือเข้าด้วยกัน ทันใดนั้นการแสดงออกที่มีเสน่ห์บนใบหน้าและคิ้วของเธอก็พร่ามัวไปชั่วขณะ และพวกมันก็เปลี่ยนไปโดยตรงกลายเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์นางพ่นหมอกแดงออกมาเต็มปากใส่สวีชิงโดยตรง หมอกนี้เต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า เมื่อถูกมันปนเปื้อนแล้วอารมณ์จะย้อนกลับมาทำร้ายตน และเราจะรู้สึกเหมือนต้องยอมจำนนต่อมัน นี่ก็เป็นทักษะที่ทำให้เธอโดดเด่นโด่งดังเช่นกัน เธอใช้ทักษะนี้เพื่อกดขี่คนที่มีอำนาจมากมายจากแดนเดียวกัน แต่ในวันนี้เธอได้พบกับสวีชิง สวีชิงไม่ได้มองดูมันเลย เขายกมือขวาขึ้นและชี้นิ้วทันใดนั้น เงาพระจันทร์สีม่วงก็ปรากฏบนหมอกสีแดง ในช่วงเวลาถัดมาหมอกสีแดงก็กลิ้งขึ้นมาอย่างกระทันหัน พร้อมกับคลื่นที่รุนแรงและระเบิดอย่างรุนแรงใบหน้าของหญิงวัยกลางคนเปลี่ยนไปอย่างสุดขีด และเมื่อเลือดพุ่งออกมาใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง และเธอกำลังดิ้นรนราวกับว่าเธอกำลังถูกปฏิกิริยาโต้กลับโจมตี สวีชิงไม่ได้ชะลอความเร็วลงเลย และไล่ตามวิญญาณแรกเริ่มสี่แขนทันที ทำไมเจ้าถึงโจมตีฉันคนเดียวล่ะ ทารกสี่แขนมีความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งและร้องออกมาด้วยความสิ้นหวัง สวีชิงไม่มีเวลาที่จะระบุว่าเสียงที่อีกฝ่ายเอ่ยขึ้นเมื่อสักครู่มีพลังเวทโซนิกบางอย่างที่เกิดจากแสงแห่งรุ่งอรุณส่องประกายออกมาจากร่างกายของเขาหรือไม่ เขาปัดมันออกไปก่อนจากนั้นจึงเข้าไปใกล้และยกมือขึ้นลูบมัน ดวงตาของอมนุษย์สี่แขนเบิกกว้าง และร่างกายวิญญาณแรกเริ่มของเขาไม่มีทางหลบได้เลย ด้วยเสียงดังตูม มันก็ฉีกขาดเป็นชิ้นๆ ทั้งร่างกายและวิญญาณของเขาก็ถูกทำลาย ขณะเดียวกันนั้นอีกาสีทองบนท้องฟ้าก็กลืน ทารกอมนุษย์ที่มีเกล็ดอยู่บนใบหน้าเข้าไปภายในอึกเดียว เมื่อเสียงเคี้ยวกระจายออกไปผู้ฝึกฝนทุกคนที่ได้ยินต่างก็ตัวสั่นด้วยความกลัว การตายของทารกวิญญาณแรกเริ่มที่เกิดใหม่ทั้งสองทำให้เกิดความตกตะลึงและสยองขวัญอย่างมาก จนทำให้นักโทษโดยรอบเสียสติสูญเสียพลังใจที่จะต่อสู้และวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งไปทุกทิศทุกทาง พวกเขามาเป็นฝูงชนตั้งแต่แรกดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะสูญเสียความต้องการที่จะต่อสู้และวิ่งหนีไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากพิษของสวีชิงกำลังแพร่กระจายในขณะนี้ศัตรูผู้บุกรุกเข้ามาก็กรีดร้องอย่างน่าสังเวชอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในใจของพวกเขาสวีชิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นจึงเป็นสัตว์ประหลาดที่โหดร้ายและชั่วร้ายยิ่งกว่าพวกเขา ในส่วนของผู้ฝึกฝนหญิงวัยกลางคน ซึ่งการโจมตีของเธอถูกสวีชิงจัดการหลายครั้งนั้น เธอก็ก้าวถอยกลับไปในขณะนี้ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ภายในใจเธอรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เธอสังเกตเห็นโดยธรรมชาติว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่วิญญาณแรกเริ่ม แต่เป็นเพียงแกนทองคำเท่านั้น อย่างไรก็ตามพลังการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวที่เขาแสดงออกมานั้นอยู่ในระดับที่ไม่น่าเชื่อ ในชีวิตของเธอเธอไม่เคยพบใครแบบเขาเลย หนิงเหยียนก็อยู่ในสนามรบเช่นกัน เขาโจมตีอย่างดุเดือด หลังจากเห็นฉากนี้เขาก็รู้สึกสั่นสะท้านเช่นกัน นี่มันไม่ใช่แกนทองคำแล้ว มันแข็งแกร่งเกินไป ในเวลาเดียวกันหลังจากฆ่าอมนุษย์สี่แขน แล้วสวีชิงก็หันไปมองหญิงวัยกลางคนด้วยเจตนาฆ่าที่ปรากฏแวบผ่านดวงตาของเขา ขณะที่เขากำลังจะไล่ตามเธอใบหน้าของเขากลับมืดมนลงทันที ร่างของเขาถอยกลับอย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงระเบิดความเร็วและตรงไปหาหนิงเหยียน ก่อนที่หนิงเหยียนจะตอบสนองได้ สวีชิงก็ตบท้องของเขาอย่างชำนาญอย่างเป็นธรรมชาติ จู่ๆเสื้อคลุมฝึกฝนของหนิงเหยียนก็ฉีกขาดออกจากกัน และเถาวัลย์สีเขียวมรกตที่เขาซ่อนไว้อย่างดีก็ปรากฏขึ้นจากสะดือของเขา และถูกสวีชิงคว้าเอาไว้ หนิงเหยียนตกตะลึง ในเวลาเดียวกันณสถานที่ที่สวีชิงอยู่ก่อนหน้านี้ ความว่างเปล่าก็พังทลายลงในทันที และฝ่ามือสีดำก็ปรากฏขึ้นจากอากาศและกดลงมาที่นั่นโดยตรง แม้ว่าการโจมตีแบบแอบซุ่มจะล้มเหลว แต่คลื่นที่มันสร้างขึ้นก็แพร่กระจายไปในทุกทิศทางด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัว ร่างสีดำมีปีกเดินออกมาจากด้านในพร้อมกับคลื่นแห่งวิญญาณแรก เริ่มชั้นปลายเมื่อคลื่นแพร่กระจายออกไปเขาก็เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงมาก จนกลายเป็นภาพติดตาและเข้าหาสวีชิงในทันที ก่อนจะโจมตีอีกครั้ง ตาย ในช่วงเวลาที่ร่างสีดำมาถึงดวงตาของสวีชิงก็ได้เปล่งประกายแสงเย็น เขาคว้าเถาวัลย์ไว้ แล้วใช้ร่างของหนิงเหยียนเป็นอาวุธ และฟาดมันอย่างรุนแรง จนมันโดนปิดกั้นตรงหน้าของเขาโดยตรง ในเสียงคำรามร่างสีดำเป็นคนแรกที่ถูกโจมตีและปะทะกับหนิงเหยียน ในช่วงเวลาถัดไปเสียงครวญครางอู้อี้ก็ดังขึ้น และมีคนมองมาที่เขาด้วยความตกใจ ร่างสีดำถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งขึ้นไปในอากาศ มองไปที่หนิงเหยียนด้วยความไม่เชื่อ หนิงเหยียนไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อถึงเวลานี้หนิงเหยียนก็ลืมแม้กระทั่งการคร่ำครวญ เขาหันศีรษะและมองไปที่เถาวัลย์บนท้องของเขาอย่างโง่เขลา จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและจ้องไปที่สวีชิง อย่างว่างเปล่าโดยดวงตาที่เบิกกว้าง ปล่อยเสียงร้องแห่งความสยดสยองที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลก และมันเป็นโศกนาฏกรรมที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกจริงๆ เจ้าจะจะเจ้า จริงๆแล้วเจ้าคือ